สวัสดีค่ะ วันนี้สาขา MicroInk ขอนแก่นนะคะ จะมาแนะนำเครื่องรีดร้อนเฉพาะรีดเสื้อโดยตรงเลยค่ะ ตัวนี้จะมีความพิเศษคือน่าจะกว้างกว่าปกติ จากที่เคยเป็น A4 ตัวนี้จะกว้างกว่าเดิม เป็น 33x43 ค่ะ อย่างแจ่มเลย แล้วก็ตัวนี้เราจะมีการประกันให้ลูกค้าด้วยนะคะ ประกันตัวนี้ก็คือเราจะประกันปล่องไฟตัวนี้ให้ลูกค้า 5 ปีทันที แล้วก็จะประกันอะไหล่ตัวนี้ให้ลูกค้าอย่างละ1ปีเลย แล้วพวกนี้เราจะมีของแถมให้ลูกค้าที่ซื้อในเซ็ตตัวนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะได้อย่างนี้อย่างเดียวเลย เราจะมีของแถมก็คือตัวปรินเตอร์ Epson L210 พร้อมน้ำหมึกของ MicroInk ของเราโดยตรงเลยนะคะ แถมกระดาษให้ลูกค้าด้วย ที่ว่าจะเอาไปพร้อมสกรีนพร้อมในการทำงานของลูกค้าโดยตรงเลยค่ะ แล้วเราจะไปสอนให้ลูกค้าถึงที่บ้านด้วยกัน ถ้าลูกค้าไม่เป็นหรือเป็นยังไง ตัวนี้ได้สบายเลยค่ะ สีสวย สีทน ยังไงตามแบบของลูกค้าตามสไตล์ของลูกค้า อย่างเช่นเสื้อตัวเนี้ยอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้แบบที่สวยงามและเลิศค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบของลูกค้าโดยตรงค่ะ มันจะไม่เหมือนแบบทั่วไป ตัวนี้เราทำได้โดยต้นทุนที่เราไม่มากใช้ไม่มาก ซื้อสินค้าซื้อกับเราได้โดยตรงค่ะ ที่สาขา MicroInk ขอนแก่นค่ะ หรือว่าทุกสาขาของ MicroInk ทั่วภาคอีสานของเราเลยก็ได้ค่ะ แม้ว่าจะเป็นแค่ตัวนี้เราทำเสื้อ จะทำเป็นอย่างอื่นก็ได้ ยังมีเสนอให้อีกมากมาย